สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาทำที่ตั้งถังน้ำนะครับ FC นี่เทปูน เทปูนนี้เสร็จแล้วครับ FC เสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็วันนี้ครับ FC มาช่วยกันเนาะ 10 กว่าคนเนาะ เทเสร็จวันนี้นะครับ FC เพิ่งจะเสร็จเนาะ ก็พากันกลับบ้านก่อนนะครับ FC เหลืออยู่ตรงขอบด้านโน้นเนาะ ก็วันนี้เทปูนเนาะ เร็วจริงๆ นะครับ FC นี่ครับ พามาดูเนาะ พาเลาะดูนะครับ FC อยู่ตรงท่อน้ำเนาะ ที่ 12 คนเนาะ ช่วยกันต่อออกทุนเนาะ ออกเงินนะครับ FC มา ถังน้ำก็มีแล้วนะครับ FC ของพระอาจารย์ให้เนาะ เดี๋ยวค่อยลงไปดูเนาะ มาขอมาขึ้นไปขอจากท่านเนาะ ที่วัดภูไม้ฮาวเนาะครับ FC ถังน้ำ ถัง 1,000 ลิตรเนาะ หกถัง โอ้ เอามาวางไว้ เอาน้ำนะครับ FC ไหลลงมาจากบนภูเขาเนี่ย ถังน้ำที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้เนาะ ตรงน้ำนะครับ FC ก็นี่ ปาดเทปูน ผสมปูนเทปูนเสร็จเรียบร้อย วันพรุ่งนี้ก็มาอยู่ตรงนี้อีกนะครับ FC ด้านข้าง ตรงข้างนี่ นี่ ตรงที่สอบหินนี่อยู่นะครับ FC ของก็ยังเก็บไม่หมดเนาะ ปูนเหลืออยู่นะครับ FC เหลือสามสอบเนาะ นี่ ช่วยกันนะครับวันนี้ โอ้ย ตอนเช้ามานี่ เดี๋ยวเอาตอนเช้าก่อนเนาะครับ FC ตอนเช้านี่มาช่วยกันปรับพื้นที่เนาะ เคลียร์พื้นที่ปรับดิน ช่วงบ่ายก็มาเทนะครับ FC ไม่คิดว่าจะเสร็จเนาะ ก็เสร็จนะครับ FC นี่ อยู่ใกล้ๆ นะครับ FC ลงเดินลงไปนิดนึง ก็จะถึงสวนยางพาราเนาะ ก็เอาถังขอจากพระอาจารย์เนาะ ก็มาได้หกถังเนาะ ถัง 1,000 ลิตรนะครับ FC ก็ช่วยกันเนาะวันนี้ ใช้สายน้ำที่ออกตังค์เนาะ ช่วยกันนะครับ FC ก็เอาขึ้นไปสูงไม่ได้นะครับ ต้องเอาอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าจะแบกปูน เอาปูนเอาหินขึ้นไม่ได้ ก็ต้องเอาอยู่ใกล้ๆ นะครับ เอาใช้รถขึ้นมาเนาะ ใช้รถขนขึ้นมานะครับ หินปูนทรายเนาะ โอ้ ตอนที่ทำนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่า ไม่มีเวลาถ่ายเนาะ โอ้ ต้องช่วยกันนะครับ FC 10 คน 10 คน 11 คนนี่แหละครับ นี่ บรรยากาศก็ นี่ครับ นี่ภูเขาตรงที่ผมเคย ผมขึ้นนี่แหละครับ FC ขึ้นไปต่อน้ำ ถังก็อยู่ด้านล่างนู่นนะครับ FC ยังไม่เอาขึ้นมาเนาะ รอให้ปูนแห้งก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นมาเนาะ มาต่อ เอาขึ้นมาทีเดียวเลย เอาขึ้นมาก็ต่อเสร็จ เอาน้ำใส่ถังต่อลงไปนู่นแหละครับ ไหลลงไปใส่ที่บ้าน เพราะว่าน้ำนี่ น้ำมันแรงอยู่นะครับ FC ผมมันไม่มีถังเก็บเนาะ ก็เลยเอา ถ้าเอาแต่น้ำไหล น้ำอยู่ที่ท่อเนาะ ท่อน้ำนี่ ถ้ามันก็สายมันก็หมดเร็วเนาะ เพราะว่าท่อมันเล็กก็เลยเอานี่ ต้องไปขอถังจากพระอาจารย์เนาะ มาช่วยเนาะ มากักไว้ เก็บไว้เนาะ ให้มันได้ โอ้ ถังนี้ก็หกถัง ถังละ 1,000 ลิตรนะครับ FC นี่ มองไปด้านล่างนี่ก็จะเป็นที่ไร่ที่นาเนาะ ที่ไร่ นี่ครับ อุปกรณ์ก็ยังเก็บไม่หมดนะครับ FC วันพรุ่งนี้ก็จะมาขึ้นเทตรงนี้นะครับ FC ปูนเหลืออยู่เนาะ เทตรงด้านข้างเนาะ เพราะว่าไม่ให้น้ำ เวลาน้ำล้นถังนี่จะไม่กัดเซาะเนาะ เอาหาทางน้ำไหลออกนะครับ FC ให้มันไหลลงไปสู่ห้วยเนาะ ถ้าไม่ได้เปิดนี่ น้ำมันนี่มันจะแรงนะครับ FC ให้มันเต็มถังแล้วก็นี่ จะมายาเอาปูนนะครับ FC มาเทใส่ตรงนี้เนาะ ตรงริมใกล้ๆ นี่ครับ วันนี้ก็พากันช่วยกันเนาะ โอ้ นี่ครับ นี่กะละมังปูนผสมปูนเนาะ นี่ แจ๋วเลยนะครับ FC โอ้ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC ขอโทษขออภัยจริงๆ เนาะ วันนี้ก็เพิ่งถ่ายนะครับ FC ถ่ายคลิปแรกด้วยนี่ นี่ ปูนอยู่ตรงนี้ก็เทเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ วันหลังก็ ถ้าปูนแห้งแล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะ ก็รอให้ปูนแห้งแล้วก็จะเอาน้ำเข้าถังต่อพ่วงกันนะครับ FC ใช้ถังกักเก็บน้ำ ถ้ามันล้นออกก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ครับ ก็มาดูกันเนาะ นี่ครับ เอาไว้นี่นะครับ FC มันสูงเนาะ มันจะได้ เอาไว้ตรงที่สูงนะครับ FC มันจะได้แรงส่งเนาะ ลงนี่ท่อน้ำนี่ แรงส่งลงไปโน่นไปบ้านโน่นนะครับ FC น้ำจะไม่ขาดท่อเนาะ มันจะมีน้ำตลอดเลย นี่ครับ โอ้ อยู่ใกล้ๆ นี่เองครับ FC ไม่ได้เดินขึ้นไปไกลเนาะ ถ้าเอาขึ้นไปไว้โน่นนะครับ FC ก็จะ มันก็จะเอาปูนเอาหินขึ้นไม่ได้นะครับ เอาใช้รถเนาะ ก็ไปครับ FC ลงไปดูถัง นี่ครับ ก็นี่ลงมาดูถังกันเนาะ FC เนาะ นี่ครับ โอ้ อยู่ใกล้ๆ นี่ เดินขึ้นไม่ไกลเนาะ นี่ครับ ต้นผักหวาน ต้นเล็กเนาะ นี่ มันออกหลายครั้งแล้วนะครับ FC มีชาวบ้านเนาะมาเก็บกินด้วยนะครับ FC ผักหวานแถวนี้ เพราะมันเป็นทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นเขานี่ ต้นผักหวานนี่ ใครเห็นเขาก็เก็บเนาะ นะครับ FC ถังน้ำที่ไปขอจากพระอาจารย์เนาะ มาไว้ เอาน้ำใส่ที่ถังเนาะ นี่ครับถังหกใบเนาะครับ FC ถังนี่หก ฐานของถังน้ำนี่อยู่ 5 เมตรกว่า 5 เมตร 60 เนาะ เผื่อไว้นะครับ FC แจ๋วเลยนะครับ นี่ก็มีฝาปิดด้วย อันนี้ก็พากันช่วยกัน โอ้ย สุดยอดนะครับ FC ผมคิดว่าจะไม่เสร็จเนาะ เพราะว่ามันขนปูนยากนะครับ ขนปูนขนทรายเนาะ รถเขามา รถขนดินนี่มาส่ง ขนปูนนี่ ส่งปูนนี่ ส่งทรายนี่มาถึงนี่นะครับ FC ก็ดีนะครับ FC เขาคือเข้ามาได้ใกล้เนาะ นึกคิดว่าจะโน่นนะครับ โน่น ทางเข้าตรงนู้นนะ เพราะว่าทางมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ครับเนี่ย มองขึ้นไปตรงโน้นก็เห็นแล้วนะครับ FC ถุง <coughs> ใส่หินใส่ทรายเนาะ ขึ้นไปนะครับ FC ประมาณ 60-70 เมตรเนาะ เดินขึ้นไปครับ ก็จะถึงตรงที่เทปูน นี่ครับ บรรยากาศเนาะ โอ้ เอาวันนี้ก็เอารถไถเนาะ เอาไม้แบบมา มาตีแบบเนาะ ก็นี่ครับ ถังเสร็จเรียบร้อย นี่ทางเดิน ทางรถขึ้นเนาะ ก็ไม่ไกล ไม่สูง เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ